ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ
3 คนผ่านไป
ค่ะ
เหลือพี่ตีอยู่อีกหนึ่งคน
พี่ตีเขาเน้นคุณภาพ
ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นละคนแรกไม่เลือกผมเองคนสองคนสามไม่เลือกผมเองแค่นั้นแหละ
เริ่มครับ
<laughs> เริ่มค่ะ
สาวคนนี้ครับเธอเป็นสาวตาคมผมยาว นางแบบอินเตอร์ชาวสเปน
เดี๋ยว เป็นคนสเปนเลยเหรอ
ถูกต้อง
จะคุยกับใครรู้เรื่องมั้งในข้างหน้าเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องลองดูน้องกินเนียครับ
Hola, mi nombre es Purada Kongpet, trabajador modelo.
โอ้โห
Comida favorita es la paella. สวัสดีค่ะ ชื่อกีเนียนะคะ กีเนียเป็นผู้หญิงผมยาว ตาคม ผิวสีน้ำผึ้ง กีเนีย เดินแบบผ่านมาหลายเวทีนะคะ นอกจากนี้เสน่ห์ของสาวสเปนแบบกีเนียอยู่ที่แววตานะคะ ที่ทั้งสวย คม ดุเหมือนหัวกระทิง แต่เป็นหัวกระทิงที่ไวไฟแบบลัมโบกินี่นะคะ ที่ทั้งหรูหรา แล้วราคาแพง แล้วไม่เชื่อว่าใครจะมาเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะจ๊ะ
เฮ้ย
แล้วถ้าใครได้มานั่งลัมโบกินี่คันนี้แล้วจะรู้ว่าทั้งเร็วทั้งมัน แล้วยากเกินจะควบคุม
หมดเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายไงนะทักทายไงนะทักทายปีนี้
สวัสดีค่ะ
โอลาแต่ว่าสวัสดี
Hola Hola
ค่ะ
Hola
อ่ะพี่ตีก่อนเลย
ครับ
เจอน้องดุดุพร้อมชนอย่างนี้คุณจะว่ายังไงครับ
คือทีแรกก็ฟังเสียงบอกลูกครึ่งพอฟังเสียงลูกครึ่งจริงด้วยแล้วบอกเป็นสเปนด้วยพอหันมาโอ้โหใช่เลยแหมผมยาวผิวค้ำตาคมสเปคของผมและอย่างเขาบอกว่าเขาเหมือนเป็นวัวกระทิง
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะเป็นมาทาดอร์ล่อวัวกระทิงสักนิดนึงนะครับ
นี่ อ้าวอันโนตครับผม
มาทาดอ ตายหมดมาทาดอสมัยเนี้ย
ต้องเป็นอะไรอ่ะ
กระทิงขวิดตายหมด แม่แมลงวันสเปนของอโนต
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ
ป๋า
เธอกับพี่กินกันแค่คนละตัว
เดี๋ยว
คึกยิ่งกว่ากระทิงแหกคอกอีก เลือกอโนตมาทาดออย่าไปสนใจโอ้
ป๋าเปลี่ยนเป็นกินแมงวันสเปนแล้วเหรอไม่ปู่เซินเลยแล้วเหรอ
ไม่ปู่เธอก็เลิกแล้วแต่ป้ายังกินอยู่
อ้าว ทีมโนตหรือทีมพี่ตีครับ
ทีมไหนดี พี่โน้ตค่ะ
ทีมโนตครับ โอ้โห
เชิญค่ะ
โอ้โห แล้วเริ่มครับ สาวคนต่อไปคนนี้เธอเป็นครูสอนร้องเพลง เสียงเนี่ยระดับดีว่า
โอ้โห
ชื่อแถมยังคล้ายคลึงกับนักร้องไม่คล้ายเหมือนเลย
ชื่อว่า
น้องเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์
My love and a devotion. She wants my love and soul right on the line.
Oh my God.
I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time.
แดง
You got one night only, one night only. That's all you have to spare. One night only, one night only, one night only.
โอ้ยหมดเวลา
หมดเวลาสวัสดีค่ะคุณเจนนิเฟอร์
สวัสดีครับ
เจนนิเฟอร์นี่มีอะไรชื่อเต็มๆไหม
ได้
เจนนิเฟอร์แบงค์
ขอนิดนึงได้ป่ะ
ชื่ออีแบงค์อะไร
ดิฉันขอนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ครับ
พี่โน้ตทำไมไม่หันมา
แล้วว่าอันน้อยต้องดูแน่เลย
จะหันทำไมจำเสียงได้
เออ
อ่ะ
ตอนแรกดิฉันนั่งอยู่ข้างหลังคิดอยู่แล้วว่าพี่โน้ตต้องไม่หันแน่เลย
เพราะว่าเขาจำสิ่งได้
ไม่ใช่
เพราะว่าอะไร
คนที่เคยกันมักจะ ไม่ซ้ำเดิม
อุ้ย
เดี๋ยว แต่โน้ตเชิญยิ้มแสดงว่าของวันนั้นไม่นับเหรอ
อะไรที่ไม่แซบหนูไม่อยากจดจำ
ว้าย เดี๋ยวแต่เขาอ่านมาคนแรกเลยวันนี้จะเอาเพื่อนสาวกลับบ้านอีกแล้วใช่ไหม
ทำไมหันมาแต่อะไรเงี้ยจะเอาให้มันเดินยั่วเยี่ยอยู่ในบ้านเหรอ
เออ
ไม่ใช่หรอกจำเสียงมันได้พอบอกเจนนิเฟอร์จำเสียงมันได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช่มันแน่ๆแล้วรู้จักมันมาตั้งแต่เป็นนักร้องชาย
เออ
อ้าว
ไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นนักร้องชาย
นักร้องชาย
วิลล่าคาเฟ่
เดี๋ยวแล้วสรุปจะเอาเขาเข้าทีมไหมเนี่ย
อยากได้ไหม
เอาเข้าทีมไหม
ทำทุกวิถีทาง
พี่
ให้พวกไป
ตีทำไมเหมือนนั่งเกินสังขารอะไรสักอย่าง
คือผมกำลังจะบอกว่าพอเห็นคุณแล้วผมบอกว่ามองรถแล้วคิดถึงถนน มองเมฆฝนแล้วคิดถึงฟ้า
ค่ะ
พอมองกาแฟคิดถึงน้ำชาแต่พอมองปลาร้าแล้วคิดถึงคุณทันที
แปลว่าอยากกินนะ
แสดงว่าชอบ
แซ่บ
พี่ตีคะ อย่าอายเราผู้ชายเหมือนกัน
เดี๋ยวอายตรงไอ้ผู้ชายเหมือนกันนี่แหละครับ
ยังไงคะคุณจมูกโต
จริงๆแล้วเนี่ยคือผมชอบนะ ผมว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ดี
เสน่ห์
เสน่ห์
เสน่ห์ค่ะเสน่ห์
เสน่ห์อันนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์
ผมว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์
เสน่ห์
นะครับอาจจะดูอวบไปบ้าง แต่จริงๆก็อ้วน
พี่กอล์ฟ พี่กอล์ฟคะ
ครับ
พี่กอล์ฟคะอยากจะบอกว่าหนูเนี่ยอาจจะไม่สวยแต่หนูอร่อยแล้วก็ย่อยง่าย
เดี๋ยว
คะ
เป็นซีดีแลกเลยร้อย
ข้อสำคัญคนไหนได้หนูไปนะคะร่างกายจะแข็งแรง
ยังไงคะ
ได้รับโปรตีนจากถั่วได้รับโปรตีนจากถั่ว
เอาล่ะเขาเลือกเราตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะเลือกกันแล้วครับพี่เจนนิเฟอร์ครับทีมกอล์ฟทีมตีทีมจตุรงค์
ทีมไหนดี
ตื่นเต้น ไม่เคยโดนผู้ชายแย่งขนาดนี้นะ
3 คนเลยค่ะ
คนที่รักหนูจริงน่าจะเป็นคนแรกค่ะพี่ลงค่ะ
ทีมพี่ลงครับ
เชิญค่ะ จะสะสมไปทำอะไร
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเฟซด้วยแล้วเขาเป็นครูสอนร้องเพลง
จตุรงค์โชคดี
เสียงไม่ไป
อ้าวไปต่อเริ่มครับ
สาวสวยคนต่อไป
เป็นสาวตาโต ผมยาว
ผมยาว
ขี้อ้อนเหมือนแมว น้องกุ๊กครับผม
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อกุ๊กนะคะกุ๊กเป็นผู้หญิง ผิวขาวตาโต ผมยาวนะคะนิสัยของกุ๊กนะคะ ก็เหมือนกับน้องแมว ตัวนี้นะคะชื่อเฮงเฮงนะคะเป็นน้องแมวเปอร์เซียค่ะกุ๊กชอบมากๆเลยค่ะเวลาที่น้องแมวมีความรักนะคะ เขาจะชอบอยู่ด้วยกันคลอเคลียร์กันนะคะแล้วก็ชอบเลียขนให้กันด้วยค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะที่เบื่อ น้องแมวเปอร์เซียนะคะก็หันมาหาน้องกุ๊กได้นะคะรับรองได้ว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันนะคะ เรื่องที่ว่าคอเคลียร์จะเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยค่ะ
หมดเวลา
เป็นไง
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 มีไหมจะเชื่อน้อง
ไม่มีใครบอกเลยว่าเอาแมวมาวะ
โอ้โห
นี่ของส่วนตัวเลยน่ารักมากเห็นในรูปชื่ออะไรครับ
ชื่อเฮงเฮงค่ะ
เฮง
เฮงเฮงซะด้วยใครได้ไปนี่เฮงตายเลย
นั่นน่ะสิ
อ้าว ใครดีพี่ก๊อฟหรือพี่ตีพี่ตีดีกว่าครับว่าไงครับ
ก็ชื่อกุ๊กก็คือผมยังไม่ได้เลยสักคนนะครับยังไม่มีใครเลือกผมเลยอ่ะ ก็ อยากจะบอกกับกุ๊กว่า อุ้มแมวมาด้วยจริงๆแล้วผมเป็นภูมิแพ้ แต่ถ้าเกิดสำหรับกุ๊กแล้วผมเห็นแมวตัวใหญ่ผมก็ยอมภูมิแพ้ตลอดไปผมก็ยอม
โอ้ โห อ้าว ว่าไงครับพี่ก๊อฟครับ
นั่งสารเลย
คือที่บ้านเลี้ยงสุนัขอะครับชื่อว่าน้องโยอิโยอิชอบเล่นกับแมว แล้วพอกุ๊กบอกว่าเลี้ยงแมวก็เลยหันมาเลยตอนแรกจะไม่โยกหรอกครับแต่หัวใจมันสั่งก็เลยต้องโยกฮะ
เขาไม่มีใครยอมใครกันจริงๆที่นี่
ใช่
อ้าวทีมก๊อฟทีมพี่ตี
ทีมไหนดี
ทีมใครครับผม
เลือกพี่ตีค่ะ
ทีมพี่ตีครับ แม่
ไม่ใช่
ยอมเป็นผู้แพ้ตลอดชีวิตขนาดนั้น
ทำไม
คุณก็ไปรับเขาส่วนผมจะดูแลแมวให้
ไม่ต้อง ผมดูได้ทั้งแมวทั้งคนไม่ต้องมายุ่งกับผม เชิญครับผมว่าไอ้เรื่องแมวกลัวคุณลำบากผมอุ้มคุณลงไปก่อนดีกว่าไหมครับ นี่ครับนี่ครับฮันชิวเห็นไหมผมยังทนได้เลย
แล้วปล่อยน้องเขาเหรอ
ฮะ
พอเดินจุงน้องเขาสิ
แมวอ่ะคือถ้ารักเขาก็ต้องรักแมวเขาด้วยครับ
เริ่มครับ
มา
โอ้คนนี้สิครับผม
ทำไมล่ะคะ
ต้องบอกว่าเป็นสาวเก่งเขาต้องมีทฤษฎีในการเลือกที่แปลกมาก
ทำไมอ่ะ
เธอเป็นสาวหมวยน่ารักนักกฎหมาย
โอ้โห
น้องเนยครับ
สวัสดีค่ะชื่อเนยนะคะ
โอ้
น่ารักผิวขาวผมยาวสาวนิติศาสตร์เน้นหนักเรื่องกฎหมายเนยไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเรื่องความถูกต้องต้องมาก่อน เนยเคลียร์ได้ทุกคดีค่ะอย่างเช่นคดีรักทรัพย์ต้องไปที่ศาลอาญาแต่ถ้า หลงรักเนยขึ้นมาเนี่ยต้องไปศาลสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้อาชีพนี้จะดูซีเรียสแต่เนยก็มีวิธีคลายเครียดของเนยนะคะ Music
หมดเวลา โอ้โห
ถ้าแบบนี้แล้วก็เป็นนักกฎหมายที่ไม่น่ากลัวเลยนี่คือวิธีคลายเครียดของคุณเนยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เวลาแบบว่าปรึกษากฎหมายเครียดๆอย่างเงี้ยก็ลุกขึ้นมาเต้นอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเต้นคนเดียว
แบบแอบไปเต้นข้างหลังค่ะ
คุณก๊อฟ
น่ารักมากๆ
พอพูดว่าชื่อเนยหันมาเลยมีอะไรกับคนชื่อเนยเหรอ
ไม่มีอะไรคือเสียงน้องเขาหวานมากอันดับแรกอันดับที่สองถ้าหากว่าเขาเรียนกฎหมายเนี่ยแสดงเป็นคนที่ตั้งใจเรียน ผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะตั้งใจจ่ายพวกค่าหน่วยกิตพอสมควร เพราะฉะนั้นผมก็เลยชอบคนที่ขยัน
ตอนนี้จบหรือยังครับ
ยังค่ะอยู่ปี3ค่ะ
เรียน
ปี
ปี3
3ต้องเรียน6 ปีไหมกฎหมายถ้าเอา JD ใช่ไหม
ไม่ค่ะ 4
4
4 เอา 4
ปีค่ะ
แต่ว่าก็คือทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายควบคู่ไปด้วย
เลย
ใช่ค่ะ
โอ
ต้องใช้ตังค์อีกเยอะ
้ อ่ะคุณสองคนไม่ได้เลือก
อ้าวพี่ตีครับผม
พี่ตี
ก็คือเห็นบอกชื่อเนย
ดูเขาจะลงทุนจ่ายหน่วยกิตเลยนะ
แล้วผมธรรมดาไม่ไปทุ่มทุนขนาดนั้นหรอกครับผมเอาทุนไปทำไอติมผมดีกว่าครับ
เอาเขาไม่ได้เอาทุนไปทำไอติมแล้ว
แต่กุ๊กคนแรกกุ๊กที่ได้ไปกุ๊กนี่น้ำมัน
กุ๊ก
น้ำมัน
แต่ถ้าเกิดกุ๊กหมดเนี่ยสามารถเอาเนยแทนน้ำมันก็ได้
นี่จริงจริง
หอมด้วย
เป็นยังไงเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร
เกี่ยวกับอาชีพ
shortening
เนยแทนน้ำมันได้และอย่างเมื่อกี้ตอนยังไม่หันนะได้บอกว่าเขาบอกเอ๊ะถ้าเกิดใครคบกับเนยแล้วก็ต้องสานสัมพันธ์ต่อผมรีบหันเลยครับ
น่า
เนยนี้ไม่เลี่ยนด้วยนะคะหวานมันกลมกล่อมแน่นอนค่ะ
ฮะ โอ้ยผมก็แบบเนี้ยเนย
เอาล่ะทีมกอล์ฟทีมพี่ตี ทีมไหนดี
เฮ้ยเหนื่อยทำไม
ทำไมต้อง อยู่ดีต้องเนอ
เหนื่อยทำไม
ทีมไหนดีครับ
ที่ไหนดี
หนูเลือกทีมพี่ตีค่ะ
ทีมพี่ตีครับ
เชิญค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
มา
เดี๋ยว
เจ็บปวดเจ็บปวด
แรง
เวลาเขาจะมาแล้วเขามาแบบ
โอ้ไปสองเลยอ่ะ
สองแล้วนะ
อะไรสายย่อ สายย่อสายย่อ
มาเป็นหาฝนเลย
สายย่อประเภทสายยึดนั่งเฉยๆก่อนสายยึด
พี่ตีมาแรงมากตอนแรกไม่มีลูกทีมพอมาทีมมา2 คนติด
ใช่แล้ว
ครับรอบต่อไปสบายสบาย
สวยด้วย
มาแบบดีดี
ดีดีไม่เหมือนในคนข้างๆที่เลือกอะไรไปกลับบ้านก็ไม่รู้
เหลือ
เธอคิดถูกไอ้คนข้างๆเหมือนได้ปลาช่อนงูเห่าไป
เพราะฉะนั้นใครที่ได้ดีดีไปแล้วเดี๋ยวขอพักกันสักครู่แล้วกลับมาดูกันว่าจะจบดีหรือเปล่า
ค่ะ
สักครู่เดียวกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ